สวัสดีครับ ขอต้อนรับเพื่อนๆทุกคนเข้าสู่ Wizard Digital Art Channel วันนี้เราก็กลับมาพบกันอีกครั้งหนึ่งนะครับ วันนี้ผมจะมาสอนเกี่ยวกับการใช้โปรแกรม Affinity Photo Version iPad ซึ่งวันนี้ผมจะมาแนะนำการใช้งานเครื่องมือ PenTool เพื่อใช้ในการไดคัตในการตัดรูปภาพออกมาใช้งานนะครับ ไม่ว่าจะเป็นรูปคน รูปน้องหมาน้องแมว สิ่งของต่างๆนะครับ จะเป็นเสื้อผ้ารองเท้าทุกอย่างรถเลิศอะไรเงี้ยสามารถตัดได้เพราะว่าเครื่องมือตัวนี้เราสามารถ control หรือควบคุมนะครับ ทิศทางในการสร้างเส้นผ่านเพื่อที่จะตัดรูปได้ ถ้าตรงไหนที่เป็นส่วนโค้ง เราก็สามารถดัดให้มันโค้งไปตามรูปภาพได้ที่องศาที่สวยงามตาม รูปภาพที่เราต้องการจะตัด หรือว่าส่วนที่เป็นเส้นตรงอะไรต่างๆ ก็สามารถตัดได้ขนาดได้ตรง ตามที่เราต้องการ แล้วมีข้อดีอีกอย่างนึงคือมีความคมชัดที่ค่อนข้างสูงนะครับ เวลาที่ตัดมาปุ๊บภาพก็จะคมชัดเลยเหมือนภาพตัวอย่างที่ผมให้ดูบนพื้นขาวเนี่ย อันนี้ก็คือใช้เครื่องมือ PenTool ในการตัดเหมือนกัน มันก็จะเป็นลักษณะแบบว่ามีความคมชัดที่สูงกว่า ต่างจากเครื่องมือชุดแรกที่เคยสอนไปไม่ว่าจะเป็น Smart Selection Tool ใช่ไหมครับ หรือว่า Freehand Selection Tool เนี่ย ถ้าเกิดคุณสังเกตดูขอบภาพมันจะเบลอนิดๆ แต่เนี่ยจะไม่มีความเบลอเลยครับ ก็จะมีแต่ความคมชัดเลย ซึ่งข้อดีข้อเสียของเครื่องมือแต่ละตัวเนี่ย มันก็อาจจะแตกต่างกัน คราวนี้ขึ้นอยู่กับวิธีการใช้งาน หรือว่าความต้องการที่เราจะนำภาพนั้นมาใช้งาน หรือว่าความถนัดในการใช้เครื่องมือต่างๆนะครับ คุณก็สามารถใช้เครื่องมืออะไรก็ได้แหละ ในการตัดภาพ แต่คราวนี้มันขึ้นอยู่กับเรานะครับ ว่าเราถนัดเครื่องมือตัวไหน ถ้าเราถนัดชุดก่อนหน้านี้ผมเคยสอนไปก็ใช้ชุดก่อนหน้านี้ในการตัดภาพในการไดคัตภาพ แต่ถ้าเกิดคุณดูแล้ว PenTool มันใช้ง่ายกว่า แล้วก็ตัดภาพมาได้ถูกใจกว่า เราก็สามารถเลือกใช้เป็นเครื่องมือ PenTool ในการไดคัตในการตัดภาพได้ครับ แล้วเดี๋ยวเรามาดูกัน นี่ผมแตะที่มุมขวาด้านล่างนะครับ จะให้ดูนะครับ เครื่องมือ PenTool ก็นับถัดขึ้นมาจาก Artistic Text Tool Rectangle Tool แล้วก็จะมาเป็นเครื่องมือ PenTool ที่หน้าตาเหมือนกับปากกาหมึกซึมนะครับ หัวปากกาหมึกซึมเนี่ยแหละ คือเครื่องมือ PenTool นะครับ เดี๋ยวเราก็จะมาลองใช้งาน ซึ่งในเครื่องมือ PenTool เนี่ย มันจะมีเครื่องมืออยู่สองตัว ก็คือมีตัวเครื่องมือ Pen กับเครื่องมือโน้ต เครื่องมือโน้ตเนี่ยมันจะเป็นหัวลูกศรนะครับ สีเทาๆขาวๆ ใช้ในการแก้ไขเส้น path ที่เราสร้างขึ้นมา อันนี้คือผมถึงบอกว่ามันเป็นข้อดีตรงนี้ เราสร้างมาเราสร้างออกมา ถ้าเกิดต้องการจะแก้ไขอะไรเนี่ย มันสามารถใช้เครื่องมือ โน้ตเนี่ยนะครับ หรือว่าลูกศรเนี่ยในการแก้ไขเส้น path ที่เราสร้างจาก PenTool ได้ ซึ่งเครื่องมือตัวอื่นเนี่ยมันเป็น selection ไปแล้ว มันจะอาจจะแก้ไขยาก อันนี้มันแก้ไขง่ายกว่าเยอะเลยครับ อ่าเดี๋ยวเราจะมาลองดูวิธีการใช้งาน ขั้นแรกเนี่ยผมก็ไปคลิกที่เครื่องมือ PenTool ขึ้นมาก่อนนะครับ และคุณจะเห็นว่ามันจะมีเครื่องมือ PenTool ใช่ไหมครับ เครื่องมือ Pen ที่เป็นหัวปากกาหมึกซึมกับโน้ตที่เป็นลูกปลายลูกศรนะครับ สีเทาๆเนี่ยนะครับ เดี๋ยวที่ผมบอกไปโน้ตก็คือใช้ในการแก้ไขพวกเส้นต่างๆ Pen ก็คือใช้ในการสร้าง อ่าเดี๋ยวเราเลือกเครื่องมือ pen นะครับ ส่วนรูปคุณก็ลองเปิดดูจากภาพที่คุณมีแล้ว หรือว่าภาพที่คุณต้องการจะ เอามาใช้ทดลองตัดภาพดูนะครับ จากนั้นเนี่ย ในหัวข้อโหมดเนี่ยมันจะมีหัวข้อหลายหัวข้อใช่ไหมครับ จะมีเป็น polygon เป็น line เป็น smart หรือว่าเป็น pen ในหัวหัวข้อเนี่ยสำหรับงานวันนี้ผมจะใช้เป็นหัวข้อ pen เพื่อจะใช้เครื่องมือในการตัดภาพ ส่วนลายเนี่ยเอาไว้สร้างเส้นนะครับ ตีเส้นตรงเส้นโค้งต่างๆนะครับ เนี่ยเดี๋ยวผมจะเลือกเป็น pen นะ เพราะว่าอันนี้ผมต้องการจะสอนวิธีการใช้เครื่องมือ pen เนี่ยในการตัดภาพ โอเค เดี๋ยวเราก็เลือกเครื่องมือ pen เลยนะครับ จากนั้นเนี่ยเรามาเซตความหนาของเส้นก่อน เราต้องการให้มันเส้นหนาเท่าไหร่ เราสามารถพิมพ์เลขลงไปนะครับ มันจะนับเป็น point แต่เนี้ยเวลาที่เรา die cut ภาพผมแนะนำว่าไม่ควรจะเกินหนึ่ง point หรือว่าสอง point นะ เพราะถ้าหนาไปเดี๋ยวเวลาที่เรา die cut แล้วสั่งเป็น selection แล้วเนี่ย มันอาจจะติดขอบขาวๆของ background รูปมาด้วยก็ได้ หรือว่าเป็นขอบสีของรูป background อันเดิมก็ติดมานะครับ นี่ผมตั้งไว้สัก ศูนย์จุดห้า point เสร็จแล้ว เราก็มาเลือกสีของเส้นที่เราต้องการจะนำมาใช้ ตัดภาพ อันนี้คือข้อดีเลย เราก็ดูเลยนะ ถ้าสีมันตรงกับรูปภาพที่เราตัด เราก็เลือกสีที่มันต่างกันอย่างเงี้ยนะครับ อย่างสมมติผมเลือกเป็นสีดำอย่างเงี้ย เรียบร้อยแล้ว จากนั้นเนี่ยเดี๋ยวผมก็จะมาลองวาดเป็น selection ดู ผมก็ค่อยถ่างนิ้วนะครับ ขยายภาพขึ้นมาใหญ่ๆก่อน เพื่อที่จะได้ตัดได้ง่ายเวลาที่เราจะ ตัดภาพออกมาใช่ไหมครับ อ่า ขั้นแรกเนี่ยเราก็ต้องคลิกจุดเริ่มต้นก่อน สุดท้ายมันก็ต้องวนกลับมาที่จุดเริ่มต้น เหมือนเครื่องมือพวก Freehand Selection Tool ที่เคยสอนไปนะ ก็คือเริ่มต้นจุดไหนให้กลับมาที่จุดนั้นนะครับ โอเคผมก็แตะจุดที่หนึ่งอ่า ถ้าเป็นเส้นตรงเราก็แตะแล้วปล่อยอย่างนี้เลยนะครับ อ่า จุดที่หนึ่งแตะแล้วก็ปล่อยเลย เดี๋ยวไปคลิกจุดที่สองต่อไป คุณจะเห็นว่ามันจะสร้างเป็นเส้นขึ้นมาเห็นไหม เป็นเส้นสีดำๆขนาด ศูนย์จุดห้า point ตามที่เราเลือกไว้เนี่ย ถ้าเป็นเส้นตรงเราก็คลิกปล่อยคลิกปล่อยเงี้ยไปเรื่อยๆ ส่วนถ้าเป็นเส้นโค้ง คลิกนะครับ pencil ลงไปหรือว่าแตะนิ้วลงไปแล้วกดค้างไว้ก่อนนะครับ กดแช่ไว้ก่อนแล้วก็ลองลากไปทางซ้ายทางขวาดูคุณจะเห็นว่ามันจะมีแขนโผล่ขึ้นมาใช่ไหมครับนี่ผมลากมาทางขวา ไอ้แขนเนี่ยเป็นตัวกำหนดเส้นโค้งครับเราก็ค่อยๆยืดแขนออกมาให้เส้นโค้งเนี่ยมันโค้งไปกับรูปภาพเรา แล้วเดี๋ยวเราจะปรับ ลองดัน pencil นะครับหรือว่าดันนิ้วขึ้นลงดู เพื่อให้องศาเนี่ย มันแนบไปกับรูปแล้วได้องศาตาม ภาพที่เราต้องการจะตัดเห็นไหมเดี๋ยวผมก็ลองขยับให้ดูนะ คุณก็ลองปรับยืดหดแขนดูแขนเนี่ยเป็นตัวกำหนดความโค้งนะอ่าก็กดแช่ไว้แบบนี้นะครับ แล้วก็ลองปรับดู คราวนี้ถ้าเราจะไปจุดต่อไป ถ้าจุดต่อไปเนี่ยความโค้งหรือองศาของเส้นโค้งมันไม่เท่ากัน เราต้องตัดแขนข้างขวาออกไปก่อนครับ โดยการไป จิ้มที่จุดสีแดงที่เราสร้างเส้นโค้งเมื่อกี้เพื่อจะลบเส้น แต่ถ้าเกิดโค้งมันเท่ากันเนี่ยเราคลิกแล้วต่อเชื่อมต่อแบบนี้ได้เลย อันนี้คือโค้งมันเท่ากันใช่ไหมครับ ก็คลิกปุ๊บมันก็จะเชื่อมต่อแล้วก็มันก็จะรับกับององศาของเส้นโค้งถัดไป แต่ถ้าเกิดมันไม่เหมือนกัน หรือว่าจุดต่อไปเป็นเส้นตรง เราต้องตัดแขนข้างขวาก่อน ก็ให้เราเอา pencil หรือเอานิ้วเนี่ยไปแตะที่จุดสีแดงๆนะครับ วงกลมสีฟ้าที่มีเส้นสีแดงวงล้อมรอบอยู่ตรงนี้อ่าเดี๋ยวผมจะแตะให้ดูนะ เพื่อที่จะตัดแขนออกไปนะครับอ่าเนี่ยแตะแล้วมันก็แขนจะหายไปข้างหนึ่งใช่ไหมครับแล้วคราวนี้จุดต่อไปถ้าเป็นเส้นโค้งที่มันต่างกันหรือว่าองศาของเส้นโค้งที่มันต่างกันเราก็คลิกไปปุ๊บแตะ pencil หรือแตะนิ้วค้างไว้อย่างเงี้ยนะครับแล้วค่อยๆยืดแขนนี้โค้งมันคว่ำลงมาข้างล่างใช่ไหมครับโค้งมาด้านล่างผมก็จะลากเข้าหาตัวครับผมจะลาก ยืดแขนเข้าหาตัวก็คือลาก pencil หรือว่าลากนิ้วแต่ถ้าไปข้างหน้าก็ดันไปข้างหน้าครับเส้นโค้งก็จะหงายขึ้นแบบนี้ โอเค แล้วก็ปรับองศาต่างๆให้เรียบร้อยคราวนี้จุดต่อไปเนี่ยเป็นเส้นเฉียงๆแล้วก็ต้องตัดแขนก็คือคลิกที่จุดวงกลมเมื่อกี้ไปทีหนึ่งเนี่ยมันจะกลายเป็นกรอบสี่เหลี่ยมอย่างเงี้ยเราก็ค่อยๆคลิกไปเรื่อยครับตรงไหนที่เป็นเส้นโค้งก็แตะ pencil หรือแตะนิ้วค้างไว้แล้วก็ยืดแขนแล้วก็ปรับองศาให้ไปตามเส้นโค้งถ้าโค้งมาด้านล่างก็ลาก pencil เข้าหาตัวแบบที่คุณเห็นเป็นจุดสีฟ้าที่ผมทำเป็นตัวอย่างให้ดูอย่างเงี้ยครับเราก็ค่อยๆคลิกแตะไปเรื่อยอย่างเงี้ยเราต้องตัดแขนอ่าถ้าตัดผิดไม่เป็นไรก็แตะที่รูปนาฬิกาฝั่งขวามือเรานะครับเปิด History ขึ้นมาย้อนขั้นตอนการทำงานกลับไปก่อน แล้วก็คลิกทำใหม่อย่างเงี้ยอ่าแล้วก็แตะ ไปเรื่อยๆครับ เนี่ยถ้าเป็นแบบเส้นตรงๆก็จะง่ายครับแตะ pencil ปล่อยแตะ pencil ปล่อยแล้วก็สร้างจุดต่อไปมันก็จะเชื่อมให้โดยอัตโนมัติแต่ที่สำคัญจุดต้องเชื่อมกันนะครับถ้าไม่เชื่อมกันเนี่ยเราจะไม่สามารถที่จะทำเป็น selection ได้นะไม่งั้นมันจะ selection แค่ส่วนใดส่วนหนึ่งของภาพเท่านั้นนะครับอ่าคราวนี้เจอส่วนโค้งอีกแล้วแล้วก็คลิก pencil หรือนิ้วค้างไว้แล้วค่อยๆลากเข้าหาตัวครับพอโค้งลงมาด้านล่างเนี่ยเราก็ลากเข้าหาตัวแบบนี้ นะครับแล้วเราค่อยๆปรับ ความยาวของแขนเพื่อจะปรับขนาดเส้นโค้งนะครับคราวนี้เราก็แตะอ่าลบไปอย่างเงี้ยถ้าเป็นเส้นตรงเราก็ค่อยๆแตะนะครับ อย่างเงี้ยไปเรื่อยๆครับคลิกไปคลิกไปเงี้ยมันก็จะสร้างให้เป็นเส้นให้เราเองพยายามคลิกให้มันแนบกับวัตถุหรือว่ากินเข้ามาในวัตถุนิดนึงก็ได้นะครับเวลาที่เป็น selection แล้วเนี่ยมันจะได้ไม่ติดขอบขาวของ background หรือว่าขอบที่เป็นสีของ background อันเดิมของรูปภาพที่เรานำมาใช้อย่างนี้นะครับ อ่า อันนี้ถ้าเกิดโค้งหงายขึ้นแล้วก็ดันไปข้างหน้าแบบนี้ นะครับโอเคก็ค่อยๆคลิกไปครับ เราเจอโค้งขึ้นไปด้านบนใช่ไหมครับเราก็แตะ pencil หรือว่าแตะนิ้วค้างไว้แล้วก็ ลาก pencil ลากนิ้วเนี่ยขึ้นไปด้านบนแบบนี้ก็เฉียงๆหน่อยก็ได้ครับเพื่อจะปรับองศาของเส้นโค้งให้มันแนบไปกับขอบกระเป๋าเนี่ยจุดต่อไปเป็นเส้นตรงก็ตัดแขน แล้วคลิกต่อไปเรื่อยๆครับ ถ้าผิดก็กดปุ่ม history ที่เป็นรูปนาฬิกานะครับที่อยู่ฝั่งขวามือย้อนขั้นตอนการทำงานกลับไปหนึ่ง step แล้วก็ทำต่อครับ เดี๋ยวเราจะกลับบรรจบที่จุดเริ่มต้นนะที่คุณเห็นเป็นจุดสีขาวๆอยู่ฝั่งขวามือเนี่ยครับอ่าโอเค กลับมาบรรจบกันเรียบร้อยแล้วเดี๋ยวเราจะทำให้เป็น selection ครับ เราก็ต้องมาดูที่แถบข้างล่างนะครับเดี๋ยวผมจะคลิกปุ่มที่อยู่ฝั่งขวาที่เป็นกรอบสี่เหลี่ยมที่ประๆนะครับในวงกลมสีเทาที่เขียนว่า to selection นะครับ to selection ก็คือแปลงเส้นผ่านให้เป็น selection นั่นเองแต่ก่อนที่จะแปลงถ้าเส้นมันต้องแก้ไขเนี่ยเดี๋ยวเราจะไปที่เครื่องมือ Pen Tool อีกรอบหนึ่งแล้วเลือกหัวข้อโน้ตที่เป็นปลายลูกศรนะครับสีเทาที่คุณเห็นเนี่ย เราจะเปิดโน้ตขึ้นมาก่อนไปแก้ไขเส้นก่อนให้เรียบร้อยก่อนที่จะทำเป็น selection เพราะถ้าเป็น selection แล้วเดี๋ยวมันจะแก้ไม่ได้เนาะ เราต้องการที่แก้ไปจุดไหนเราไปคลิกที่จุดขาวๆครับอย่างเช่นข้างบนตรงนี้แก้ส่วนโค้งผมก็คลิกที่จุดขาวๆมันจะถ้าเป็นเส้นโค้งมันจะมีแขนโผล่ขึ้นมาครับเราก็ไปคลิกที่ปลายแขนครับแล้วก็กด pencil หรือกดนิ้วค้างไว้แล้วก็ขยับปรับแต่งองศาของเส้นโค้งเนี่ยให้มันโค้งไปตามที่เราต้องการแต่ถ้าเป็นจุดธรรมดานะครับเป็นเส้นธรรมดาก็คือคลิกที่จุดที่เราต้องการจะแก้แล้วกดค้างไว้เนี่ยแล้วก็ลากเข้าลากออกสามารถขยับตำแหน่งของเส้นได้ถ้ามันไม่แนบกับรูปเราก็ดึงเข้ามาให้มันแนบกับรูปก็ได้นะครับ หรือมันกินเข้ามาในเนื้อในรูปเยอะไปเราก็ดึงออกไปอ่าอย่างเงี้ยเห็นไหมเราก็ค่อยๆดึงแล้วก็ค่อยปรับ องศามันอีกทีหนึ่งครับแบบนี้ครับ เนี่ยเราค่อยๆปรับแต่งเส้นเห็นไหม เราถ้าเป็นเส้นโค้งเราก็ขยับได้เช่นเดียวกันอ่าคราวนี้มาปรับแต่งองศาเส้นโค้งหน่อยให้มันแนบกับรูปเราก็เช็คดูครับว่าตรงไหนที่มันไม่สวยเราต้องการจะปรับแต่งเราก็ค่อยๆปรับแต่งไปเรื่อยๆครับ นี้คุณก็ขยายรูปมาดูใหญ่ๆนะเราจะได้เห็นว่ามันแนบรูปเปล่าแต่ถ้าเกิดเราเรียบร้อยเราก็กลับมาเป็นเครื่องมือ pen อีกทีหนึ่งครับเพื่อจะไปถังให้มันเป็น selection โอเคผมก็ไม่ที่แถบข้างล่างแล้วเดี๋ยวผมจะคลิกปุ่ม to selection นะเพื่อจะแปลงเส้นผ่านเนี่ยให้กลายเป็น selection ครับ อ่าพอแตะไปปุ๊บมันก็จะกลายเป็น selection ทันทีครับคราวนี้เดี๋ยวผมจะไปที่คำสั่ง selection อีกทีหนึ่งในโหมด selection เพื่อที่จะ ไปเช็คดูว่าขอบภาพเนี่ยมันโอเคไหมนะครับเพื่อจะเป็นการปรับแต่งเราจะได้ สร้าง copy ให้มันเป็น layer ใหม่ที่มัน die cut ออกจาก background สีขาวอันนี้นะครับอ่าเดี๋ยวผมขอลบ layer ที่ผมทำเป็นตัวอย่างอันเก่าทิ้งไว้ก่อนให้เหลือเฉพาะงานนี้เท่านั้นนะครับ โอเคเดี๋ยวผมจะไปคลิกปุ่มนะครับ selection อ่าข้างๆปุ่ม photo เรานี่แหละแล้วเดี๋ยวเราจะมาเลือกลองเลือกเครื่องมือสักเครื่องมือหนึ่งเพื่อจะเปิดหน้าต่าง refine ที่เป็นแถบด้านล่างขึ้นมาโอเคนะครับเหมือนคลิปก่อนนั้นเนี่ยผมเคยสอนเครื่องมือพวกนี้ไปแล้วเดี๋ยวคุณย้อนกลับไปดูได้นะครับเนี่ยผมจะเลือกคลิกปุ่ม refine ที่อยู่ฝั่งขวามือที่เห็นเป็นรูปพู่กันแล้วมีแถบสีฟ้าเนี่ยครับผมก็คลิกเลยพอคลิกปุ๊บมันจะเข้ามาในหน้า refine ใช่ไหมครับแล้วก็มาเช็คดูตามขอบรูปถ้ายังไม่โอเคเราค่อยๆแต่งขอบให้ นะครับขอบสีขาวมันหายไปนะครับหรือว่าให้ขอบภาพเนี่ย มันไม่ติดไม่มี background อันเก่าเนี่ยติดมาครับ เครื่องมือใหญ่ก็ลด width นะครับ ปรับ width ให้มันเล็กหน่อยนะ ถ้ามันเล็กไปก็ปรับค่า width เนี่ยให้มันใหญ่ขึ้นมาหน่อย เราก็ค่อยๆคลิกไปครับ โอเค คราวนี้เราก็ปรับ border นิดนึงนะครับ ให้มันแนบกับรูปมากขึ้นนะครับ ขอบที่เราทำ เดี๋ยวผมจะใส่ค่า smooth ลงไปหน่อย เพื่อให้ขอบภาพมันดูแบบ มีความ smooth นิดหนึ่ง มีความเบลอนิดๆนะครับ ใส่ลงไปนิดเดียวไม่กี่พิกเซล โอเค คราวนี้ตรง Output นะครับ ผมก็จะเลือกเป็น New Layer เพื่อให้มันแยก Layer ออกมาครับ ตัดแยก Layer ออกมาจากภาพเดิมนะครับ เป็น Layer ที่เป็นพื้นใส เพื่อที่เราจะได้เอา Copy ภาพนี้ที่เรา die cut มาเนี่ยไปวางบน Background อันใหม่ หรือว่าทำสีพื้นอะไรก็แล้วแต่ เนี่ยเห็นไหมครับ พอเราสั่งเป็น New Layer ปุ๊บ เรากด Apply เราก็จะได้ Layer ใหม่มาหนึ่ง Layer ละ เห็นไหมอ่า นี่คือ Layer เก่าที่มันมี สาม ชิ้นนะครับ พอเราสร้าง Layer ใหม่ Layer เก่าที่มีทั้งหมด สาม ชิ้นก็จะถูกยกเลิก หรือว่าถูกซ่อนไป ก็เหลือเฉพาะ layer ที่เราใช้งาน โอเค เดี๋ยวผมจะ Copy อันเนี้ยไปวางบนหน้ากระดาษใหม่ที่ผมจะสร้างขึ้นมานะครับ เป็นไซส์เพื่อจะทำงานโซเชียลมีเดีย อย่างพวก Facebook หรือว่า Instagram นะครับ โอเค ตอนนี้เราได้ layer ที่แยกมาไม่มีพื้นนะครับ เป็นพื้นใสๆแล้วนะครับ แต่นี่ที่คุณเห็นเป็นพื้นขาวคือ background ผมเปลี่ยนเครื่องมือเป็น Move Tool ก่อนนะ ก่อนที่จะ Copy แล้วคราวนี้ผมมาที่โหมด Photo นะครับ จากนั้นผมแตะที่รูปครับ เดี๋ยวสั่ง Copy อ่า เลือกคำสั่ง Copy ปิดไปนะครับ แล้วเดี๋ยวผมไปสร้างหน้ากระดาษใหม่ขึ้นมา ผมก็แตะตรงนี้เลือกหัวข้อ แตะเครื่องหมายบวก แล้วก็เลือกหัวข้อ New Document ครับ คราวนี้ผมจะเปลี่ยนจากโหมด Photo เป็นโหมดเว็บนะ ตรง Document ตรงนี้ผมเลือกเป็นหัวข้อเว็บ แล้วก็มาเลือกขนาดนะครับ ผมจะเลือกเป็น Social Media Square นะครับ คือ หนึ่งพันแปดสิบคูณหนึ่งพันแปดสิบ นั่นเอง โอเค เดี๋ยวผมเลือกให้ดูอีกทีนะครับผมเปลี่ยนจากข้างบนนะครับที่เป็น วี จี เอ เอส วี จี เอ อะไรพวกนี้ เลื่อนลงมาข้างล่างเลย เลือกเป็น Social Media Square Post นะครับ ก็คือ หนึ่งพันแปดสิบคูณหนึ่งพันแปดสิบ ในความกว้างและความสูงนะครับ โอเค จากนั้นคลิกปุ่มโอเคครับ อ่า ผมก็คลิกปุ่มโอเคเรียบร้อยแล้ว เราก็ได้หน้ากระดาษมาหนึ่งหน้า แล้วเดี๋ยวผมจะแตะที่ หน้ากระดาษเพื่อจะเพจรูปมาแบบนี้นะครับ ก็แตะนิ้วลงไป นะครับ เดี๋ยวผมแตะนิ้วลงไปให้แถบคำสั่ง paste ขึ้นมาก่อน เราก็เลือกหัวข้อ paste นะครับ ที่อยู่ฝั่งขวามือสุด อ่า สั่ง paste รูป นะครับ เสื้อตัวนี้นะครับ เสื้อหนังสีชมพูนี้เข้ามา โอเค เข้ามาเรียบร้อยแล้วครับ ผมไปที่ปุ่ม นะครับ Stock Studio นะครับ เพื่อจะเลือกตอนนี้จะมีให้เลือกแค่ Pexels กับ Pixabay นะครับ Unsplash มันถูก reject ไปแล้วนะครับ ก็จะเลือกได้แค่ สอง เว็บคือ Pexels แล้วก็ Pixabay คุณก็ลองเลือกแล้วกันว่าจะใช้ Pexels หรือว่า Pixabay อันนี้ผมจะเลือกเป็น Pexels นะครับ ผมจะ search เป็น graphic background ขึ้นมาเพื่อจะหา background ที่เป็นภาพกราฟิกนำมาใช้ประกอบเป็น background ของภาพ เสื้อหนังสีชมพูอันนี้อ่าผมก็เลือกพิมพ์เลยนะครับ graphic background Search ขึ้นมาแล้วคราวนี้เราก็มาเลือกรูปครับ ที่เราต้องการจะนำมาใช้ ก็คลิกเสร็จครับ แล้วก็ drag มา drop มาในชิ้นงานเรา แบบนี้ พอเรา drag มา drop เสร็จเนี่ยมันจะอยู่ด้านบนทับรูปเสื้อใช่ไหมครับ มาที่หน้าต่าง layer คลิกที่หน้าต่าง คลิกที่ layer background นะครับ ลากลงมาไว้ด้านล่างของเสื้อ อ่า คราวนี้ background ก็จะอยู่ด้านล่าง ด้านหลังของเสื้อแล้ว เราก็เปลี่ยนเครื่องมือเป็น move tool ครับ แล้วก็ทำการย่อ background ให้ได้ขนาดที่เราต้องการ อ่า ปรับองค์ประกอบต่างๆ ให้ได้ตามที่เราต้องการด้วยเครื่องมือ move tool ก่อน เห็นไหมครับ เราก็จะได้เป็นภาพ background แล้วก็มีเสื้อ นะครับ หนังสีชมพูที่เราได้คัดมานะ ขอบภาพจะคมกว่าเครื่องมือในชุดแรกที่ผมเคยสอนไปนะครับ อ่า เดี๋ยวเราคราวนี้เราก็จัด องค์ประกอบภาพ องค์ประกอบ background ต่างๆ ให้เรียบร้อยก่อนครับ เดี๋ยวผมจะสอนใส่วิธีการใส่ตัวหนังสือลงไปในชิ้นงานด้วยนะครับ อันนี้เราจะพิมพ์ตัวหนังสือเรามาคลิกที่กรอบสี่เหลี่ยมสีฟ้าที่มีตัวหนังสือเรียกว่า Artist Text Tool นะครับ Artistic Text Tool นะครับ Artistic Text Tool นะครับ จะมี สอง อย่างคือ Art Text กับ Frame Text Frame Text นี่คือใส่พวกรูปแบบประโยค แต่ถ้าเป็น Artistic Text ก็คือใส่เป็นข้อความสั้นๆ พอเราเลือกเสร็จแล้วเนี่ย เดี๋ยวก็คลิกเครื่องมือลงไปเลยครับ มันจะมีแถบให้เลือกฟอนต์ เลือกขนาดตัวหนังสือใช่ไหมครับ เลือกแบบตัวหนังสืออยู่ข้างล่าง แถบด้านล่างตรงนี้ อันนี้ผมจะใช้ฟอนต์ Arial นะครับ ซึ่งเป็นฟอนต์ default เลย ของตัวโปรแกรมมัน คุณจะใช้ฟอนต์ไหนคุณก็ลองเลือกดูได้นะครับ ส่วนตัวหนาตัวเอียง แล้วก็คลิกที่หัวข้อ regular ตรงนี้ ถ้าฟอนต์ไหนมันมีให้เราเลือกก็จะเลือกได้เนาะ นี่ผมเลือกเป็น regular ธรรมดานะครับ แล้วคราวนี้เราจะมาเปลี่ยนขนาดที่คุณเห็นเป็นเลข สิบสอง แล้วก็ สิบสอง point เนี่ย คือมันเล็กไปใช่ไหมเดี๋ยวผมจะปรับให้มันใหญ่ขึ้น อ่า นะครับ เดี๋ยวตรงนี้นะผมเลือกให้ดูเนี่ย โอเค พอดีแป้นคีย์บอร์ดมันบังอยู่นะครับ โอเค คราวนี้ผมใส่ลงไปสัก สี่สิบแปด แล้วกัน ผมลองเลือกสี่ อ่า เจ็ดสิบสอง เลยแล้วกัน ให้ใหญ่ๆหน่อย ตอนแรกจะเลือก สี่สิบแปด มันเล็กไป เดี๋ยวเลือกเป็น เจ็ดสิบสอง โอเค พอได้อย่างนี้เสร็จเรียบร้อย ได้ขนาดแล้ว แล้วก็ ถ้าเราต้องการจะปรับตัวหนาตัวเอียง หรือว่าตัวมีเส้นใต้ขีด underline หรือว่ารูปแบบประโยคเนี่ย เราก็คลิกแท็บไอคอนที่อยู่ ด้านขวามือนะครับ ที่มีตัว B ตัว I ตัว U อะไรพวกนี้ ไอคอนพวกนี้ผมคิดว่าคุณน่าจะคุ้นเคยกับการใช้โปรแกรม Word แหละ เราต้องการจะรูปแบบประโยคแบบไหนชิดซ้ายชิดขวา อะไรพวกนี้ นี่ผมเลือกเป็นชิดซ้ายธรรมดาแล้วกัน หรือจะเป็น center ก็แล้วแต่คุณ แล้วก็พิมพ์ข้อความที่เราต้องการลงไป อันนี้ผมจะพิมพ์คำว่า Shocking Pink ครับเวลาขึ้นบรรทัดใหม่กดปุ่ม return นะครับ ก็จะขึ้นมาบรรทัดใหม่อย่างเงี้ยอ่าแล้วคุณก็พิมพ์เลยว่าจะต่อเนื่องกัน อันนี้เราพิมพ์เสร็จแล้วช็อกกี้พิง คราวนี้ต้องการจะย่อขยายก็คือมันแตะที่มุมนะครับ มันจะย่อขยายได้ที่เป็นจุดสีฟ้าที่อยู่ตามมุมของกรอบสี่เหลี่ยมข้อความเราเนี่ย เหมือนเราย่อขยายภาพนั่นแหละ ถ้าต้องการจะหมุนก็แตะจุดสีขาวที่อยู่ข้างบนครับ แตะค้างไว้นะ แตะ pencil หรือนิ้วค้างไว้ก็จะหมุนปรับองศาของข้อความได้ โอเค นี่ผมปรับมาที่ปกติแล้วกัน ต้องการจะเคลื่อนย้ายต้องเปลี่ยนเป็น move to ก่อนนะครับ หรือว่าต้องการจะย่อขยาย หลังจากที่พิมพ์เสร็จเรียบร้อยอะไรอย่างเงี้ยเราก็เลือก move to ก่อนนะครับ ถ้าต้องการจะเปลี่ยนฟอนต์เปลี่ยนอะไรก็ต้องปาดให้เป็นแถบไฮไลท์เหมือนเราใช้เป็น Word พวกอะไรเงี้ยก็คือแตะ นะครับที่ข้อความค้างไว้แล้วก็ปาดแบบนี้เราก็สามารถที่จะเปลี่ยนสีเปลี่ยนอะไรอย่างนี้ได้นะ โอเค แต่ที่เปลี่ยนสีก็คือคลิกที่ตรง Color Studio เรานะครับ เปิด Color Wheel ขึ้นมาใช่ไหมครับ เราก็ลองเลือกสีที่ต้องการ ปรับเลือกสีไปให้ถูกใจครับ ปรับเฉดสีโทนสีต่างๆให้ถูกใจเรา แล้วเดี๋ยวเราค่อยไปเคลื่อนย้ายปรับรูปแบบประโยคก็ได้ครับ เคลื่อนย้ายก็แนะนำว่าใช้เครื่องมือ Move to นะครับ หรือจะย่อขยายหลังจากที่เราพิมพ์ข้อความเสร็จแล้วก็แนะนำว่าใช้เครื่องมือ Move to โอเค ถ้าต้องการจะเปลี่ยนรูปแบบประโยคก็ปาดเลือกทั้งประโยคแบบนี้ก่อนนะครับ ด้วย เครื่องมือ Artistic Text นะครับปาดก่อนเลือกเป็นตัว A ถ้าเคลื่อนย้ายก็ Move to ก็ลองจัดวางตำแหน่งดูนะครับ ให้ได้ตำแหน่งที่ถูกใจ โอเค จะใช้รูปแบบประโยคแบบไหนก็แล้วแต่คุณนะ ถ้าต้องการแก้ไขรูปแบบประโยคอย่าลืมนะ ต้องมาเลือกเครื่องมือ Artistic Text ที่เป็นกรอบสี่เหลี่ยมสีฟ้าแล้วมีตัว A ที่อยู่มุมซ้ายล่างสุดก่อนนะ ถ้าเคลื่อนย้ายก็ Move to เหมือนเดิมนะครับ ลูกศร สีเทา โอเคเนี่ยเนี่ยปรับรูปแบบประโยค ก็เลือก Artistic Text ก่อน โอเค แล้วเราก็เลือกจะชิดซ้ายชิดขวา แต่อย่าลืมนะ ต้องคลิก ปาดให้เป็นแถบไฮไลท์ก่อนแบบนี้ครับ ถึงจะปรับรูปแบบประโยคได้ เราก็ลองปรับรูปแบบประโยค โอเค นะครับ เลื่อนตำแหน่งให้เรียบร้อย ก็จะเสร็จละชิ้นงานนี้ อันนี้คุณก็จะได้ทั้งวิธีการไดคัตรูปใช่ไหมครับ ได้ทั้งการพิมพ์ตัวหนังสือ การวาง background ต่างๆ โอเคไหมภาพเนี่ยมันจะค่อนข้างคมเลย มากกว่าเครื่องมือชุดแรกๆที่ผมสอนไปนะ ที่เราใช้ได้คัดภาพ โอเค อันนี้เราเสร็จแล้วครับ เราก็ได้ภาพโฆษณานะครับ เสื้อแจ็คเก็ตสีชมพูนะครับ shocking pink ของเราเรียบร้อยละ เป็นไงครับ คิดว่า เพื่อนๆ น่าจะทำตามกันได้นะครับ ถ้าทำไม่ได้ก็ย้อนดูใหม่แล้วก็ลองทำใหม่นะครับสำหรับคลิปนี้ผมคงจบไว้เพียงแค่นี้นะครับ แล้วก็ถ้าเกิดชอบนะครับ ก็ฝากกดไลค์ กด Subscribe ช่องเราด้วยนะครับ แล้วกดแชร์ Channel เราด้วย ถ้ามีคำถามอะไรก็สอบถามในคอมเมนต์ใต้วิดีโอนี้ได้เลย หรือไป inbox ที่ Facebook Wizard Digital Art ก็ได้ ถ้าสนใจอยากจะเรียนนะครับ โปรแกรม Affinity Photo Version iPad หรือ Desktop ก็ inbox สอบถามกันได้ที่ Facebook Wizard Digital Art นะครับ ถ้าเวลาดูแล้วมีโฆษณาขึ้นมาก็ฝากดูโฆษณาหน่อยนะครับ เอาไว้เป็นค่าอาหารน้องแมวที่บ้านผมนะครับสำหรับคลิปนี้ขอบคุณเพื่อนๆทุกคนที่ติดตามนะครับ สวัสดีครับ